แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เขาพัฒนาออกมาเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบาง แล้วก็มีปัญหาเรื่องสิวขึ้นง่าย สามารถใช้ได้นะครับนุชารู้สึกว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยครับ แล้วก็ผิวมาเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างสบายใจ คือปกติ niacinamide เนี่ยจะดูแลเรื่องของจุดด่างดำรอยสิวปลอบประโลมผิวอยู่แล้ว แต่ตัวนี้นะครับเขาใช้เกรดพรีเมียม ทุกคนรู้ป่าวว่าตอนนี้มีแบรนด์สกินแคร์น้องใหม่ออกมาเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของการเสริมชั้นผิวริ้วรอยรอยสิว รวมถึงสกินแคร์กลุ่มกันแดด เยอะมากจนเลือกไม่ถูก ในวันนี้นุชาอยากจะมาคัดสรรแบรนด์สกินแคร์น้องใหม่ที่นุชาใช้แล้ว work นะครับนั่นก็คือแบรนด์ของ SKINTIFIC แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เขาพัฒนาออกมาเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบาง แล้วก็มีปัญหาเรื่องสิวขึ้นง่าย สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ทุกตัวนะครับเขาใช้สารตามงานวิจัย แล้วก็สามารถวัดผลได้ในราคาที่จึ้งแล้วก็ไม่แพงเลยครับทุกตัวจะปังแค่ไหนไปดูกันครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์ที่นุชาชื่นชอบมากๆเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ออกแบบมาสำหรับผิวแพ้ง่ายนะครับนั่นก็คือ SKINTIFIC 5X Ceramide Barrier Moisturizer Gel ตัวนี้นะครับจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เน้นซ่อมผิวทำให้ปราการผิวเราเกิดความแข็งแรง เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว ซึ่งในด้านของ Active สำคัญนะครับอยากจะบอกว่าเขาคัดสรรสารตามงานวิจัยที่สามารถ Active เห็นผลได้เลยนะครับตัวแรกเลยนะครับที่ขาดไปไม่ได้ที่เขาใส่เข้ามาในตัวนี้ก็คือ 5X Ceramide ซึ่งตัว Ceramide เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายนะครับตัวนี้จะสามารถทำให้ชั้นผิวของเราหรือว่าเกราะปราการผิวของเราเกิดความแข็งแรงขึ้น เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิว ผิวแพ้ง่าย เกิดการระคายเคืองง่าย หรือว่าบางคนเนี่ยใช้ยารักษาสิวอยู่ แล้วก็เกิดการระคายเคืองง่าย ตัว ceramide นะครับจะสามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยทนทานต่อยาสิวด้วยครับ ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องสิวสามารถใช้สารตัวนี้ในการดูแลได้ครับ และตัวนี้ยังมี hyaluronic acid เน้นฟื้นฟูผิวกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิว ลดการอักเสบของผิวด้วยครับ Centella หรือว่าสารสกัดจากใบบัวบก ช่วยปลอบประโลมผิว ลดการอักเสบ แล้วก็การระคายเคืองของผิว แล้วก็ยังสามารถช่วยดูแลเรื่องรอยสิวได้ด้วยครับ มี marine collagen ดูแลเพิ่มความยืดหยุ่นของผิว ปรับผิวให้ดูเรียบเนียนขึ้น และจุดเด่นของมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้คือไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำมันแร่ และไม่มีการแต่งสีสังเคราะห์ด้วยครับ ในด้านของวิธีการใช้มอยเจอไรเซอร์ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวขั้นตอนในการบำรุงหลังจากที่เราทาเซรั่มเสร็จแล้วทั้งเช้าและเย็นได้เลยครับ เรามาดูในด้านของเนื้อ texture สัมผัสของมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ครับ อยากจะบอกว่าในด้านของเนื้อสัมผัสของมอยตัวนี้เป็นตัวที่เนื้อเจลบางเบามากๆครับนุชารู้สึกว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยครับ แล้วก็ผิวมาเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างสบายใจ ไม่ทำให้เกิดการอุดตันที่ผิวของเราเลยครับ มารีวิวในมุมมองหลังจากที่นุชาได้ทดสอบมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ไปหลายครั้งมากๆครับ จุดที่นุชาชอบมากที่สุดก็คือเนื้อสัมผัสเขาครับ เวลาที่เราทาไปแล้วเนี่ยมันจะแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ซึมไปที่ผิวของเราเนี่ยได้เลย เหมาะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวขึ้นง่าย ผิวมันมากๆนี่จะต้องรักมาก ไม่ทำให้ผิวหน้าของเราเกิดการมันเยิ้ม มันเพิ่ม ไม่อุดตันผิว แล้วก็เหมาะสำหรับใครที่กำลังใช้ยารักษาสิวอยู่ แล้วก็กังวลว่าผิวหน้าของเราจะเกิดการระคายเคืองจากยาสิว สามารถใช้ตัวนี้นะครับทาไปที่ผิวหน้าของเราเนี่ยชุ่มๆได้เลยครับ สามารถช่วยลดการระคายเคืองของยาสิวได้ทำให้หน้าของเราเนี่ยทนทานต่อยาสิวได้มากขึ้นครับ อยากจะได้มอยเจอไรเซอร์ที่เป็นตัว active ที่มันไม่ซับซ้อนอ่ะแล้วก็ใช้สาร active ที่ ตามงานวิจัยนะครับแล้วก็สามารถเห็นผลในราคาที่น่ารักราคาถูก แล้วก็ปริมาณของเขาเนี่ย30 กรัมคุ้มค่ามากนุชาไม่อยากให้พลาดมอยส์ตัวนี้ครับมาต่อกันตัวที่ 2 ครับ ยังไม่จบกลุ่มมอยเจอไรเซอร์นะ อยากจะบอกว่าตัวนี้ปังมากๆเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นกลุ่มที่พัฒนามาสำหรับผิวแพ้ง่าย แต่ต้องการทำให้ผิวเรากระจ่างใสดูแลรอยสิวแล้วก็เม็ดสีครับนั่นก็คือตัว SKINTIFIC MSH Niacinamide Brightening Moisture Gel ครับแต่ตัวนี้นะครับจะเน้นในเรื่องของทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นกระจ่างใส แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องรอยแดงรอยดำจากการเป็นสิวนะครับสามารถใช้ตัวนี้เหมาะมากๆ ในด้านของ Active หลักตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวที่เด่นมากๆที่นุชาชอบก็คือ MSH Niacinamide ตัวนี้นะครับมีข้อแตกต่างกับ Niacinamide ยังไง คือปกติ Niacinamide เนี่ยจะดูแลเรื่องของจุดด่างดำรอยสิวปลอบประโลมผิวอยู่แล้ว แต่ตัวนี้นะครับเขาใช้เกรดพรีเมียม เกรดพรีเมียมก็คือสามารถลดการระคายเคืองผิว เมื่อเทียบกับ Niacinamide ทั่วไปได้ครับจากการวิจัยทางคลินิกนะครับการทดสอบเขาบอกว่าเห็นผลได้กว่า Niacinamide ที่เราเคยเห็นนะครับถึง 10 เท่า ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวรอยแดงรอยดำนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องผิวระคายเคืองง่ายตัว Niacinamide เนี่ยสามารถช่วยดูแลได้ด้วยครับและตัวนี้นะครับยังมี alpha arbutin ซึ่ง alpha arbutin นะครับจะสามารถช่วยดูแลเรื่องเม็ดสีทำให้ดูอ่อนตัวลงครับและยังสามารถช่วยทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้น ดูแลปัญหาเรื่องรอยสิวด้วยครับมี tranexamic acid ช่วยดูแลแผลเป็นจากสิวรอยแดงรอยดำให้ดูจางลง และยังสามารถช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิว และตัวนี้ยังมี Centella และ 5X Ceramide ช่วยปลอบประโลมผิวดูแลเกราะชั้นผิวเราให้แข็งแรง และยังสามารถช่วยทำให้ผิวดูกระจ่างใสสุขภาพดีด้วยครับ เรามาดูในด้านของเนื้อ texture ของ moisturizer ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เนื้อบางเบามากเลยครับ เนื้อใกล้เคียงกับมอยอีกสูตรหนึ่งก่อนหน้านี้ เพราะว่าตัวนี้ไม่ทำให้ผิวมันเพิ่ม สบายผิวมากๆ แล้วก็เวลาที่เราทาไปเนี่ยซึมไวมากๆครับ มารีวิวในมุมมองประสบการณ์ต่อ moisturizer ตัวนี้ครับนุชาให้ความเห็นว่าตัวนี้เป็น moisturizer ที่ออกแบบมาสำหรับทุกสภาพผิวเลยครับ แต่จะเน้นในเรื่องของการทำให้ผิวเรากระจ่างใส แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายผิวบอบบาง เพราะว่าตัวนี้นะครับยังมีตัว Centella หรือว่าสารสกัดจากใบบัวบกใส่เข้ามาปลอบประโลมผิวแล้วก็ยังมี 5X Ceramide ซึ่งตัวนี้จะเป็นสารพระเอกเลยที่มีอยู่ในมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องสิวอยู่ แล้วก็ไม่ได้ active มากนะ และตัวนี้นะครับมีจุดเด่นคือไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำมันแร่ แล้วก็ไม่มีการแต่งสีสังเคราะห์ จากการทดสอบนะครับนุชาพบว่าหลังจากใช้เนี่ยผิวดูชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ผิวดูใสขึ้นด้วยครับนุชามาให้ trick นะครับในการดูแลผิวหน้าแบบปังนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้ผิวล้าผิวหมอง มีจุดด่างดำมีรอยสิวเกิดการระคายเคือง สามารถแช่เย็นตัวนี้นะครับทิ้งไว้ให้มันเย็นเลย แล้วก็ล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็สามารถพอกหน้าแล้วก็ที่คอของเราเนี่ยหนาๆเลยนะครับจะสังเกตพบว่าหลังจากล้างหน้าเนี่ยผิวเราเนี่ยจะชุ่มชื้นมาก การระคายเคืองของผิวเนี่ยรอยแดงมันจะดูลดลงครับลองไปทำดูกันครับ ปังมากๆสูตรนี้ มาต่อกันที่อีกตัวหนึ่งครับเป็นเซรั่มที่ทุกคนรอคอย เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดังมากๆปังมากๆจากแบรนด์ SKINTIFIC ครับนั่นก็คือตัวนี้ครับ SKINTIFIC 10% Niacinamide Brightening Serum เซรั่มตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เน้นดูแลผิวของเราให้กระจ่างใสครับเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ผิวอุดตันง่าย สามารถใช้ตัวนี้ได้ครับและตัวนี้นะครับยังสามารถช่วยลดเลือนรอยสิวปลอบประโลมผิว ทำให้ผิวเราดูแลสะอาดสุขภาพดีด้วยครับ เรามาดูในด้านของจุดเด่นใน Active Ingredient ในเซรั่มตัวนี้ครับว่าตัวไหนปังบ้าง ตัวแรกเลยนะครับก็คือไนอาซินาไมด์ที่มีความเข้มข้น 10%จะสามารถช่วยดูแลผิวทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นครับ ดูแลลดเลือนรอยสิวรอยแดงรอยดำครับ และยังสามารถช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดการปลอบประโลมครับทำให้ผิวเราสุขภาพดี และตัวนี้นะครับข้อแตกต่างคือเขาใช้ไนอาซินาไมด์ที่มีอัตราการระคายเคืองต่ำครับ ดังนั้นเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย มีปัญหาเรื่องสิวแล้วก็มีปัญหาเรื่องรอยสิว ใช้ยาสิวอยู่สามารถใช้ตัวนี้ได้ครับ และยังมีอัลฟาอาร์บูตินมาเสริมประสิทธิภาพของไนอาซินาไมด์ช่วยทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้น และยังสามารถช่วยดูแลจุดด่างดำได้ด้วยครับ วิธีการใช้เซรั่มตัวนี้สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวบำรุงหลังจากล้างหน้าทั้งเช้าและเย็น และหลังจากนั้นนะครับสามารถใช้มอยเจอไรเซอร์ตามได้เลยครับ มีเซรามายเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงขึ้น และยังมีเซนเทล่าสารสกัดจากใบบัวบกปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองทำให้ผิวหน้าของเราดูกระจ่างใสขึ้น และลดเลือนรอยสิวด้วยครับมาดูในด้านของเนื้อเซรั่มตัวนี้ครับเป็นตัวที่เนื้อบางเบามากเวลาที่เราทาบนผิวนะครับจะแตกตัวเป็นน้ำและซึมลงบนผิวโดยไม่ทิ้งคราบเหนียวเหนอะหนะไว้ที่ผิวเลย และตัวนี้นะครับเหมาะกับทุกสภาพผิวผิวมันต้อง love มากๆครับและตัวนี้นะครับไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำมันแร่ไม่มีการแต่งสีและไม่ทดลองกับสัตว์ด้วยครับมารีวิวในมุมมองประสบการณ์นะครับหลังจากที่นุชาได้ทดลองใช้ตัวเซรั่มตัวนี้นุชาพบว่าเป็นตัวเซรั่มที่นุชาชื่นชอบอีกตัวหนึ่งในปีนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เนื้อบางเบามากๆครับเวลาที่เราทาไปแล้วเนี่ยเหมาะกับทุกสภาพผิวแล้วก็ผิวมันจะ love มากเป็นพิเศษ เพราะว่าตัวนี้ไม่กระตุ้นการเกิดสิวเลย ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิวนะครับแล้วก็สามารถใช้ร่วมกับยาสิวตัวผลัดผิวอะไรต่างๆ ได้เลย เพราะว่าตัวนี้ไม่มีสารผลัดเซลล์ผิวลอกผิวเลย สามารถใช้ตัวนี้ทาต่อเนื่องไปอย่างน้อย 1-2 สัปดาห์จะสังเกตพบว่าผิวหน้าของเราเนี่ยจะเริ่ม bright ขึ้นดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องรอยดำถ้าเป็นใหม่ๆนะ ประมาณ 7 วันจะเริ่มดีขึ้น แต่ถ้าใครที่ต้องการเสริมประสิทธิภาพนุชาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้ตัวเซรั่มก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเราปิดด้วยมอยเจอไรเซอร์สูตรนี้ สูตรสีชมพูทั้งหมดเลยนะครับของ SKINTIFIC ใช้ตัวเซรั่มแล้วก็ปิดด้วยมอยเจอไรเซอร์ทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสขึ้นได้อย่างรวดเร็วครับ อย่าพลาดเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวที่สามารถช่วยลดจุดด่างดำนะครับแล้วก็ไม่ทำให้เกิดการระคายเคือง สามารถใช้ได้ยาวๆร่วมกับตัวที่เรามีอยู่ได้เลย ใช้กับสกินแคร์ตัวอื่นได้เลย ไม่ทำให้เกิดการรบกวนกันครับ มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายเป็นสเปรย์กันแดดสำหรับผิวหน้าครับเป็นตัวที่นุชาอินมากๆ เพราะว่าปกติจะไม่ค่อยอินสเปรย์กันแดดสำหรับผิวหน้าเท่าไหร่เพราะว่าใช้ตัวไหนก็รู้สึกเหนอะหนะตัวนี้นะครับก็คือตัว SKINTIFIC All Day Light Sunscreen Mist SPF 50+ PA 4+ จริงๆแล้วนะครับสเปรย์กันแดดตัวนี้เป็นตัวที่สามารถใช้ได้กับผิวหน้าแล้วก็ผิวกายราคาถูกมากๆครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เขาใช้สารกันแดดที่หลากหลาย ครอบคลุมกลไกครับที่จะสามารถดูแลผิวจากแสงแดดทั้งรังสี UVA UVB และตัวนี้นะครับเขายังใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าไมโครแคปซูลให้ชั้นป้องกันที่โปร่งใสครับ 0.04 นาโนเมตรให้กับผิวหน้าของเราด้วยครับ และตัวนี้ยังมี 5X Ceramide ช่วยดูแลเกราะชั้นผิวของเราให้แข็งแรง และยังมี Centella สามารถช่วยปลอบประโลมผิวลดการอักเสบของผิว ในความเห็นส่วนตัวนะครับหลังจากทดลองใช้นุชาแนะนำให้ใช้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวได้เลย เพราะว่าตัวนี้ไม่ทำให้เกิดการอุดตันผิว แล้วก็เวลาที่เราฉีดซ้ำระหว่างวันเนี่ยสบายผิวไม่ทำให้เกิดอาการเหนียวเหนอะหนะเลยครับและใครที่เจอแดดบ่อยๆนะครับก็สามารถใช้ฉีดซ้ำระหว่างวันทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวได้ แล้วก็ที่สำคัญคือสเปรย์ของเขาเนี่ย มันดีมากอ่ะ มันจึ้งมาก เป็นละอองที่ดีมากๆ แล้วก็บางเบามากๆครับ ใครที่กำลังตามหากันแดดตัวปังตัวดีราคาเด็ดนะครับ แนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยครับ หมดไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวจากแบรนด์ SKINTIFIC นุชาคิดว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่หลายๆคนเนี่ยไม่ควรพลาด เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เขาพัฒนาออกแบบมาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่าย แล้วก็เน้นในการดูแลเกราะชั้นผิวเราให้แข็งแรงในทุกลายผลิตภัณฑ์ แต่ละลายเนี่ยจะออกแบบมาแต่ละปัญหาผิวของแต่ละคนนะครับ และจุดเด่นของแบรนด์ของ SKINTIFIC เนี่ยนุชาคิดว่า 1. ปริมาณคุ้มค่า 2 ราคาถูก 3 ก็คือใช้สารผ่านการวิจัยที่จะสามารถวัดผลได้ ความเข้มข้นสูงเห็นผลจริงนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้ได้ต่อเนื่องยาวๆ เพราะว่าทุกตัวที่นุชาคัดมาเนี่ยเป็นตัวที่ไม่เกิดการลอกผิวเลย สามารถใช้ต่อเนื่องได้ยาวๆ เป็นตัว routine นะครับสามารถใช้เป็นตัว routine หลักนะครับที่จะสามารถเสริมประสิทธิภาพสกินแคร์อะไรต่างๆ ที่เราใช้อยู่ได้ โดยไม่ทำให้เกิดการรบกวนผิวของเรานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราควรที่จะเลือกสกินแคร์ที่เหมาะสมให้กับสภาพผิวของเรานะครับจะสามารถทำให้ผิวเราใสไร้สิวดูสุขภาพดีทำให้ผิวเราเนี่ยดู strong ขึ้นดูแข็งแรงขึ้นสำหรับใครนะครับที่กำลังสนใจนะครับแบรนด์ SKINTIFIC เนี่ยเป็นแบรนด์ที่นุชาคิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็หาซื้อง่ายตาม Shopee สำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วก็อยากทดลองใช้สามารถเลือกตัวที่เหมาะสมกับสภาพผิวของตัวเองนะครับนุชาคิดว่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์สำหรับผิวของเราแน่นอนครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะ ใครที่อยากให้รีวิวตัวไหนครับ สามารถคอมเมนต์ได้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย